ไรมา
สวัสดีค่ะ this is Pear ค่ะ วันนี้นะคะ แพรก็จะมา vlog เดี๋ยววันนี้แพรจะออกไปข้างนอกนะคะ แพรจะออกไปเที่ยวแบบอยู่กรุงเทพแต่ว่า feel ยุโรปต่างๆ แต่ว่าใน vlog เนี้ยแพรอยากมาแบบอัปดงอัปเดตอะไรต่างๆ ด้วย แล้วก็อยากมาอัปเดต skincare ที่ใช้อยู่ช่วงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขั้นแรกนะคะ แพรก็จะลง skincare ก่อนเลย นี่ Nacific Phyto Niacin Whitening Essence ค่ะ อันนี้เป็นของแบรนด์ Nacific นะคะ ซึ่งเขาเป็นแบรนด์ skincare สายธรรมชาติ แล้วก็แพรเป็นสายใช้ skincare ของแบบเกาหลีอยู่แล้ว แล้ว Nacific เนี่ยชื่อเสียงเขาโด่งดังอยู่แล้ว เพราะว่ามีวง Stray Kids เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ด้วยนะคะ ตัวแรกที่แพรหยิบมาใช้ เขาเป็น Whitening Essence ที่มี niacinamide อยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ คือจะบอกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่าสูงมากเลยนะ แต่ว่าอยู่ในปริมาณที่ไม่ทำให้ผิวระคายเคือง ถ้าคนที่ผิวระคายเคืองง่ายอ่ะสามารถใช้ได้นะคะ ตัวนี้เขาก็จะช่วยปรับให้สีผิวของเราอะดูกระจ่างใสมากขึ้น แล้วก็มีความสีสม่ำเสมอ มีสารสกัดจาก Bamboo Leaf Extract แล้วก็ Hyaluronic Acid ค่ะ ซึ่งก็จะช่วยบำรุงให้ผิวของเราอ่ะดูมีความชุ่มชื้น ดูสุขภาพดีนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีสารสกัดจากอนุพันธ์วิตามินซีจากธรรมชาติอื่นๆอีก มี Lemon Moluccaba Bark แล้วก็ Rosa Canina Fruit ซึ่งจะช่วยให้ผิวกระจ่างใสแบบเต็มๆเลยค่ะ เวลาแพรใช้อะแพรก็จะใช้เป็น skincare routine คู่กันกับตัวนี้เลย เช้าเย็นนะคะ Nacific Fresh Herb Origin Serum ค่ะ น้องคนนี้นะ ชื่อเสียงโด่งดังมาก ซึ่งเขาอะมียอดขายมากกว่า หนึ่งล้านขวดที่เกาหลีเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวของเราได้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนกลางคืนอะแพรนอนห้องแอร์ใช่ปะเปิดแอร์ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็จะช่วยแบบเติมความชุ่มชื้นให้ผิวทำให้ผิวอะไม่แห้ง ทุกคนดูเห็นปะตัวเนี้ยเขาเป็นเซรั่มสองชั้นนะคะ ซึ่งเขาอะจะช่วยบำรุงให้ผิวของเราชุ่มชื้นอิ่มฟู กระชับรูขุมขน แล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น essence ที่มีสารสกัดจากอะโลเวล่าซึ่งก็จะช่วยทำให้ผิวมีความชุ่มชื้น และอีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น oil ที่ทำมาจากผิวส้มธรรมชาตินะคะ ซึ่งก็จะทำให้ผิวของเราอ่ะมีความกระจ่างใส รูขุมขนดูกระชับเรียบเนียน ผิวดูสุขภาพดีค่ะ แล้วตัวเนี้ยเขาก็ผ่านการทดสอบมาแล้วนะคะ ว่าคนที่เป็นสิวอ่ะสามารถใช้ได้ไม่ทำให้เกิดการอุดตันเพิ่มค่ะ หลังจากที่แพรลองใช้มาทั้งหมดหนึ่ง week นะคะ แพรเพิ่งลองใช้แค่ week เดียวเองนะ ผิวอะก็มีความแบบกระจ่างใสขึ้น แล้วพวกรอยต่างๆอะก็ดูจางลงด้วยนะคะ รอยส่งรอยสิวอะไรเนี่ย ผิวดูแบบมีความอิ่มดูฟูขึ้นนะคะ แล้วก็จริงๆเขายังมีอีกสองสูตรนะคะ ซึ่งแพรจะเอามาใช้ในช่วงที่แบบผิวเริ่มมีสิวขึ้นมานะคะ เวลาที่แบบต้องใส่แมสออกไปข้างนอกนานๆ แล้วสิวมันจะมีขึ้นแบบประมาณแบบแนวอย่างเงี้ยเห็นปะยังพอเห็นรอยอยู่เลยว่ามันมีสิวตามแนวแนวนี้ ซึ่งสองตัวนี้นะคะก็คือแทนแดนนี่สองตัวนี้นะคะ Nacific Pink เอ เอช เอ บี เอช เอ Serum ค่ะ แล้วก็ Nacific Fresh Cica Plus Clear Serum ค่ะ ตอนช่วงที่เวลาแพรเป็นสิวอักเสบอะแพรจะเอาตัวนี้มาใช้ เพราะว่าตัวนี้เขามีสารสกัดหลักเป็นใบบัวบก ซึ่งจะช่วยปลอบประโลมผิวที่อักเสบให้แข็งแรงขึ้น ปรับสมดุลผิวแล้วก็ช่วยลดความมันของผิวได้ด้วยนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีสารสกัดจากแพนซีนอลซึ่งจะช่วยเติมความชุ่มชื้น แล้วก็ป้องกันผิวจากอาการแพ้ต่างๆ แล้วก็จะบอกว่าตัวนี้ผ่านการทดสอบมาแล้วว่าคนที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ค่ะ ส่วนเวลาที่สิวหายแล้วแล้วเขาจะทิ้งรอยดำแล้วก็รอยแดงต่างๆ ไว้บนหน้าเราอะแพรก็จะชอบเอาตัวนี้มาใช้นะคะ Pink เอ เอช เอ บี เอช เอ Serum นะคะ เอามาใช้เพราะว่าตัวนี้เขาจะช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราได้นะคะ แล้วก็ช่วยทำให้จุดด่างดำอะดูจางลง แล้วแพรก็จะบอกว่าเซรั่มตัวนี้คือเขามีวิตามินซีที่มากกว่าแอปเปิลถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เท่าเลย เขาก็จะช่วยให้รอยสิวแล้วก็จุดด่างดำต่างๆอะจางลงได้นะคะ ใครสนใจอะสามารถไปซื้อได้เลยนะคะ ที่ Konvy คือมีโปรลดเยอะมาก หรือว่าถ้าเกิดใครจะสั่งออนไลน์ใน Shopee กับ Lazada แพรแนะนำว่าให้สั่งจากร้าน Official Store ของเขานะคะ อย่าสั่งแบบร้านทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอาจจะเสี่ยงเจอของปลอม หรือว่าใครที่สะดวกจะไปซื้อหน้าร้านอะสามารถไปซื้อได้เลยที่ Beautrium Watsons แล้วก็ All About You ทุกสาขาเลยนะคะ เดี๋ยวแพรจะแปะรายละเอียดไว้ให้แบบละเอียดละเอียดอีกทีนึงใต้คลิปนะคะ ไปกดดูกันได้เลย ตอนนี้นะคะเราก็วาร์ปมาบนรถเรียบร้อย แกะอะไรอีกแล้วพี่กะ ตอนนี้นะคะ เราออกจากบ้านมาประมาณเกินครึ่งชั่วโมงแล้ว ทั้งๆที่ระยะทางเนี่ยแค่ประมาณแบบไม่ถึงสิบโลก็จะถึงร้านแล้ว แต่รถติด นี่เข้ามานั่งในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเมนูนะคะ แพรมาหลังสี่โมงแล้วนะคะ ก็เลยจะต้องสั่งเป็นเมนูดินเนอร์นี้ เมนูต่างๆของเขา
ซีฟู้ดรีซอตโต้ beef tartare แล้วก็เฟรนช์ฟราย ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเครื่องดื่มพี่กลับมารับอีกรอบนึงนะคะ
นี่อาหารมาแล้ว อันนี้ก็คือเป็นนี่คือทาท่าอะไรสักอย่าง นี่คือพิซซ่านะคะ เป็นแบบ super half ก็คือจะมีสองหน้า นี่ แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นเฟรนช์ฟรายว้าว น่ากิน หมวบ ซีฟู้ดรีซอตโต้มาแล้ว คอยวันนี้ คือแพรอะ ตั้งใจจะมาถ่ายรูปเพราะว่ารูปที่เนี่ยสวยมากเหมือนแบบอยู่ฝรั่งเศสยังไงอย่างนั้นแต่คือพอมาถึงปุ๊บหิว อืม อ่ะไหนลองชิมสิแม่ อืม เป็นไง
มันคือเนื้อสด
บอก
เนื้อดิบ
นี่ต่อไปนะคะเดี๋ยวจะมาลองชิม
มันคือริซอตโต้
อ่ามันคือริซอตโต้วิ อืม เฮ้ยอร่อย ออกจากร้านแรกแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวแพรจะไปร้านที่สอง ร้านแต่ละร้านที่แพรมาก็คือจะอยู่แถวแถวสีลมอยู่สาทรหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ เราจะไปดูว่ามีอะไรสั่งบ้าง เอาไอซ์ช็อกโกแลตไซส์ medium หนึ่งแก้วค่ะ เอาวิปครีมปกตินะคะ ครับค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือเป็น lemon tea อันนี้เป็นช็อกโกแลตเย็น แล้วก็ชาเขียวนมเย็นนะคะ และอันนี้ก็คือทีรามิสุ อืม เว้ย อร่อย นี่จะบอกว่าแพรเคยมาร้านนี้แล้วนะ แต่ว่ามาตั้งแต่แบบสมัยที่ร้านเขาเพิ่งเปิดแล้วร้านมันดังมากแล้วทุกคนคิดดูว่าโต๊ะนั่งมันน้อยมากที่เนี้ย ข้างหน้ามีประมาณสี่โต๊ะ ข้างในมีอีกประมาณแบบสามโต๊ะสี่โต๊ะอะไรประมาณเนี้ยแล้วสมัยตอนที่ร้านแบบเพิ่งเปิดใหม่ๆ คนเยอะมาก ก็เลยแบบมาถ่ายรูปก็ยังไม่ได้ถ่ายเลยตอนนั้นอะก็เลยมาใหม่ อร่อย อิ่มมากทานจนแบบไม่หมดแล้วเมื่อกี้ที่ร้านก็คือกินแบบพิซซ่า กินริซอตโต้กิน กิน <laughs> กินเนื้อ โอ้ยอิ่มเวอร์ กินเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ต่อต่อไปอ่ะ อันนี้คือแถม เดี๋ยวจะไปหาจุดถ่ายรูปอีกหนึ่งที่นะคะ ซึ่งอยู่ตรง บี ที เอส ช่องนนทรี นี่ อันนี้นะคะก็จะอยู่ตรง บี ที เอส ช่องนนทรีนะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆเลยมันจะเป็นทางยาวๆแบบนี้ สวยมาก อันนี้ไม่เสียค่าเข้าเลยเลยนะคะ อยู่ตรงแบบติดกับ บี ที เอส เลย แล้วก็จะได้รูปสวยๆแบบนี้ แจะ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  เฮ้ยข้างหน้าสวยมาก จังเหยียบปุตตา อะไรมา โอเคค่ะสำหรับคลิป vlog ในวันนี้นะคะ ออกมาเที่ยวถ่ายรูป feel เหมือนไปต่างประเทศ แต่ว่าอยู่แค่กรุงเทพนี่เอง แต่ละที่ก็คืออยู่ใกล้กันมากอยู่แถวสาทรนี่เองนะคะ ทุกคนก็สามารถมาตามกันได้เลยนะคะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปแบบนี้กันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย